สามเหตุผลว่าทำไมวันนี้นักกีฬาถึงจำเป็นต้องมีเป้าหมาย พ่อแม่โค้ชและก็หลายๆคนตั้งคำถามถามมากับวาวว่า เอ๊ะ นักกีฬาบางครั้งอะแรกๆเขาขยัน แต่ช่วงหลังๆทำไมเขารู้สึกขี้เกียจซ้อม เขารู้สึกไม่มีกำลังใจเลยคำตอบที่จะบอกคุณทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้คือ เขากำลังขาดเพื่อที่ใช่เป้าหมายในชีวิตของการเป็นนักกีฬาของเขา เขาไม่รู้ว่าวันนี้เขาเล่นกีฬาเพื่ออะไร เขาเล่นไปทำไม อะไรที่เป็นแรงจูงใจ เขาไม่มีเหตุที่จะจูงใจทำให้เขาซ้อม มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะขี้เกียจ โอเคไหม ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เขามีกำลังใจ ให้เขาอยากจะมาซ้อมเหมือนเดิม คุณต้องถามเขาว่าเป้าหมายในชีวิตของการเล่นกีฬาครั้งนี้เขาเล่นเพื่ออะไร ถ้าเขาหาเพื่อที่ใช่ตอบคุณได้ คุณไปต่อได้ อันที่สอง คุณเคยไหมว่าเขารู้สึกลังเล เขารู้สึกไม่มั่นใจกับการเล่น ก็ทำให้ผลการฝึกซ้อมหรือผลการแข่งขันเนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ไม่เป็นไปตามโปรแกรมฝึกซ้อมที่วางไว้ถูกต้องไหม ก็เช่นกัน เพราะระหว่างนั้นนักกีฬาเกิดการใช้ร่างกายเยอะ เขาก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยถึงช่วงเวลาท้อ เขาก็รู้สึกหมดพลัง มันก็เป็นไปได้ที่เขาก็จะถามตัวเขาเองว่า เฮ้ย ฉันจะเหนื่อยไปทำไม ฉันจะเล่นกีฬาไปเพื่ออะไร เพราะเขาไม่มีเป้าหมายเช่นกัน ดังนั้นวันนี้เราต้องหาเป้าหมายให้ชัด หาเพื่อที่ใช่ หาหลักยึด เพราะเวลาเขารู้สึกท้อหมดพลังเนี่ย เราก็ต้องให้เขาเห็นเป้าหมายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของคุณคือเพื่ออาชีพ เพื่อเล่นเป็นนักกีฬาทีมชาติ เขาก็จะหาคำตอบ เขาหาหลักยึดเจอ หาเป้า เอ่อ หาเพื่อที่ใช่เจอ เขาก็จะกลับมาซ้อมมีพลังอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเหตุผลว่าเป้าหมายจึงสำคัญ อันที่สาม มีบางครั้งที่ขาดวินัยไร้ความพยายามไม่อยากฝึกซ้อมเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะทำให้เรื่องปกติเป็นเรื่องที่เขาเดินต่อได้ คือสิ่งที่เราจะต้องหาเพื่อที่ใช่เหมือนกัน เพราะเขาไม่อยากทำไม่มีวินัย ก็ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน วันนี้เรามาเติมเต็มด้วยการเซตเป้าหมายให้มัน smart เซตเป้าหมายให้มันชัดเจน เราสามารถนึกภาพแห่งความฝันของเรา นึกภาพเป้าหมายของเรา ถามปุ๊บ สาม วินาทีตอบได้แสดงว่าภาพ เป้าหมายของนักกีฬาชัด คุณสามารถตอบได้ไหมว่า เฮ้ย วันที่คุณสำเร็จเนี่ย ใครอยู่เคียงข้างเขา และคุณกำลังทำท่าอะไร คุณทำท่าอะไร และคุณรู้สึกอะไร นักกีฬาทุกคน ถ้าคุณตอบคำถามที่เราได้ถามตรงนี้ได้ชัดเจน แสดงว่าภาพของความฝัน ภาพของความหมายที่มันเกิดขึ้นในหัวสมองของคุณ มันชัดแล้ว คุณก็จะตอบได้ เมื่อภาพมันชัดแล้วความสำเร็จมันจะมีอยู่สองครั้ง คือสำเร็จในหัวกับสำเร็จที่คุณจะไปปฏิบัติจริง คุณจะมีทิศทาง คุณจะมี how to ในการที่จะฝึกซ้อม ดังนั้นวันนี้ สาม เหตุผลนี้จะเป็นคำตอบให้กับโค้ช พ่อแม่ผู้ปกครอง และหลายๆคนที่ตั้งคำถามว่าทำไม ถึงหมดพลังในการซ้อมวันนี้คุณหาเป้าหมายให้เจอหาเพื่อที่ใช่ให้เจอวัตถุประสงค์ชีวิตของคุณมันจะตอบจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณแล้วคุณมีหลักยึดจับให้แน่นๆแล้วเดินต่อไปอย่าท้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sport Expert แล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ